One, two, three, four.
Let's go now.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่องของ Flintzaghi Channel นะครับ เมื่อคืนใครได้ดูบอลคอมมูนิตี้ชิลด์บ้างหรือเปล่าครับ Arsenal กับลิเวอร์พูลนะฮะ ก็เสมอกันไปในเวลา 90 นาทีนะครับ 1-1 นะฮะ
Saka.
ในคลิปนี้
We are into overtime.
เราก็เลยจะมาดวลลูกจุดโทษกันครับ
And here's Aubameyang.
ใครที่รู้ผลมา แล้วนะในเรื่องจริงนะครับ
Tierney has come steaming up from the back for this.
ผมก็คือ Arsenal เนาะ
Massively!
คว้าแชมป์ไปครองนะฮะ
So close.
ก็ ชนะจุดโทษไป 5-4 นะฮะ
And that's it. The full-time whistle has gone.
ลิเวอร์พูลยิงพลาดไป คนหนึ่งนะครับ
So we are still all square.
เดี๋ยวในคลิปนี้ครับเราจะ มาจำลองจาก
That is to say how different things might have been.
เรื่องจริงดูนะ ว่า ในเกมจะแตกต่างจากเรื่องจริง แค่ไหนนะครับ
Well, I don't think either manager can complain to me because nobody quite pushed for the winning goal.
ตอนนี้หมดเวลาแล้วครับ 90 นาที เดี๋ยวจะจัด ตัวยิงให้ เหมือนกับเรื่องจริง
They always lacked that spark.
เลยนะฮะ เรามาดูกันว่า
So to clarify, extra time will follow.
จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ผมจะเล่น Arsenal นะฮะ และน้องฟินเล่น ลิเวอร์พูลนะครับ
ลิเวอร์พูล
อ่ะ เดี๋ยวขอจัดทีมก่อนฮะ มา
That's it. Nothing between them.
หมดเวลาการ แข่งขันครับ ก็เสมอกันในเกมเหมือนกับ
It is penalties.
เรื่องจริงแล้วนะฮะ
I can only applaud the sheer doggedness and tenacity on show in
1-1 นะครับ เดี๋ยวเราจะ ตั้งค่า ให้
watching both teams refusing to lose.
เตะจุด โทษตาม
I mean, they both ran their socks off.
ลำดับใน เรื่องจริงเลยนะ ตามลำดับในเรื่องจริงเลยนะครับ ฟินจะเล่นลิเวอร์พูลนะฮะผม
Pressure and nerve.
เล่น Arsenal นะครับ
After two inconclusive hours, it is penalties.
อ่ะ ขอตั้งค่าก่อนนะฮะ ก่อนยิงนะครับ เดี๋ยวอย่า คนที่หนึ่งของ Arsenal เมื่อคืนนี้นะฮะ เป็น ลิสนิวสันนะครับ อยู่ไหน
เอส
คนนี้นะฮะ คนที่หนึ่งนะครับ แล้วคนที่สองก็เป็นเมลานายนะครับ ตามนี้เลย คนที่สามเนี่ย เคดิกโซเลสนะครับ
โต
กองหลัง นี่ คนที่สี่ดาวิดลุย คนที่สี่ดาวิดลุย แล้วเราตั้งให้เหมือนเรื่องจริงเลยนะฮะ แล้วคนสุดท้ายเป็นโอบามายองนะครับ
บุรีรัมย์
ส่วนคนที่เหลือก็เดี๋ยว มันยิงไม่ถึงไง เรื่องจริงมันยิงแค่5คน แล้วก็รู้ผลเลยไง ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ คนแรก เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่า
ซาร่า
ซาร่ายิงคนแรกนะครับ
คนที่สองฟาบิโญ
โอ้ยผิดคนไม่ใช่อลิซอน ซาร่า
คนที่สองฟาบิโญ
ไม่ใช่
นะ
ใช่ ฟาบินโย <laughs> ฟาบินโย คนที่สามเป็น คนที่สามเนี่ยจริงๆ เป็นคนที่ยิงไม่เข้านะ ก็คือ เรียนบิวสเตอร์นะฮะ แต่ว่าในเกมเนี่ยยังไม่ได้เรียกตัวดึงมาจากสวอนซีนะฮะ ก็เลยไม่มีในแมตช์นี้ อันนี้น่าเสียดายนะครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็นโรบิโต เฟมิโนแล้วกันนะครับ เป็นคนที่3นะครับ ส่วนคนที่4นะครับ เป็นมินามิโนะฮะตามนี้เลยคนที่ 5นะครับผม
มินามิโนะ
เป็นโจนส์ โจนอยู่ไหน เฮ้ย โจนไม่ได้เอาลงครับ หรือว่าโดนเปลี่ยนออกไปแล้วไม่เป็นไร นั้นเอาเกียร์ต้าแทนแล้วกันนะครับ เอามาเน่ดีกว่า มาเน่ก็เล่นครบ 90 นาที อ่ะ ตามนี้แล้วกันนะครับ โห โจนเปลี่ยนออกไปแล้ว โอเค ตามนี้นะฮะ เดี๋ยวดูว่าเรื่องจริง Arsenal ชนะไป 5-4 คว้าแชมป์ไปครองนะครับ คอมมูนิตี้ชิลด์นะฮะ แล้วในเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะ Arsenal หรือลิเวอร์พูล
ต้องรีบพูดอยู่แล้ว
So, the final act of the final.
มา Arsenal ยิงก่อนนะ ลิสนิลสัน ดวลกับอลิสันเบเกอร์ครับ มา <laughs> ดูอลิสัน
So, the
นี่แล้วกัน
หามองนะ
first penalty.
หามอง เหยาะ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 อย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวสายหลุด
อย่าอย่า
อึ๊บเรียบร้อย
From one up.
เฮ้ยทำท่าจะวิ่งไปถูกแล้วแต่พุ่งมานี้
Still strode that with great confidence.
ก่อนผิดโอ้ก่อนผิดอ่ะ
That was a superb spot kick.
เข้ามาในเฟรมเข้าในเฟรม เรียบร้อยอ้าวคนแรกของลิเวอร์พูล โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ
Mohamed Salah with eyes on the prize.
มาดวลกับ มาร์ติเนส
ไปแล้วจ้า เอ้า
เรียบร้อย
รู้ได้ไงอ่ะเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
Is denied. He's so focused there.
โดน เซฟโดนเซฟโดนเซฟ
แอบเบามากแอบเบา
Fantastic save.
โดนเซฟ
มากแอบเบามาก
นี่ชนเสาด้วยเมื่อกี้ เซฟได้ปะเมื่อกี้เหมือนเซฟไม่ได้นะชนเสาด้วย
Arsenal with this chance to pull two clear.
คนที่2 ของ อาร์เซนอลครับ แมตต์เลนนาย
รู้แล้ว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  เอ้า
He took a risk, but it's paid off.
โอ้ยังพุ่งทำไม
เรียบร้อ ย
And the lead is two.
โอ้
2-0
ยังพุ่งทำไม
2-0 คน ที่ 3 ฟาบิ
Liverpool can't afford to miss another one.
นโญ
เอ้ยอย่าอย่าอย่า เอาจริง
Oh, it's saved
ริวรู้ทันรู้
โอ้
pretty much straight at him.
พลาด2คนแล้วครับ
Stood that straight at the keeper.
พลาด2 คนแล้ว
It's simply not good enough.
ครับ ถ้า
Cedric Suarez will take the third penalty.
เข้าแมตช์นี้ เข้าลูกนี้เนี่ยสบายเลยนะ ซัวเรส เคดิซัวเรสมา ปึ๊บ
The keeper's got up trumps. Oh, that's a super save from the keeper. Liverpool trailing by two now.
คนที่3ของลิเวอร์พูลครับโรเบโตฟิมิโน มาดินี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย อึ๊บ
เฮ้ยรู้ ได้ไงอ่ะ
Our keeper's gone the right way, but can't keep it
เอาเข้าเฉยครับ แต่ว่า
พุ่ง
out.
เขา
ถูกแต่ว่าไปไม่ทันครับ
Arsenal with the chance to go two up.
ถ้า เดี๋ยวนะ อย่าเอาหัวบังที่สกอร์เท่าไหร่ <laughs> ก้มลง 2-2ถ้าเข้าลูกนี้โอกาสชนะสูง มา ดาวิสลุย ดาวิสลุยครับรุ่นพี่ของ
เอาตอนแรกจะไปทางนู้นตอนแรกจะไป ทางนู้น
Steered it the other way.
ยิงบราซิลด้วยกันครับ
Two to the good.
ลูกนี้มินามิโนะต้องเข้าถ้าไม่เข้าแพ้เลยนะฮะดูเพื่อนๆลุ้นกันอยู่ครับ มินามิโนะต้องเข้านะ ฮะ
Lest you need reminding, miss this and it is over.
ไม่เข้าแพ้เลย มาร์ติเนส นี่ชี้เลยยิงมาทางซ้ายดิมาร์ติเนสชี้ไปยิงทางซ้าย
เอา
อาร์เซนอลคว้าแชมป์ครับ โอ้เหมือนเรื่องจริงครับ
The decisive kick. And so the moment has come.
โอ้โห
The trophy shimmers as they prepare to receive it,
บอกแล้วให้ชี้ยิงไปทาง ซ้าย
a never to be forgotten moment.
ตอนแรกก็ทางขวา แต่ว่าจะเปลี่ยนทาง้ซ้ายแต่ว่า
โอ
So onto centre stage come the central
มาทาง ขวาเหมือนเดิม อ่ะโอ้
มินามิโนะครับเซ็งเลยยิงไม่
characters, the individuals who as a team blended into champions,
เข้าครับเรื่องจริงยิงเข้านะมินามิ โนะเมื่อคืนจุดโทษด้วยแล้ว ก็ในเกมด้วย
and this is their moment.
นะฮะ โอ้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราดูพิธี รับถ้วยรับโล่แต่เรื่องจริงเป็นคอมมูนิตี้ชิลด์เป็นรับการรับโล่กลมๆแต่นี้เป็นในเกมมันไม่มี โล่นี้ก็เลยเป็นถ้วยครับมาถ่ายรูปกันหน่อย <laughs> ขอแสดงความยินดีกับ เด็กปืนด้วยนะฮะเมื่อคืนคว้าแชมป์แรกไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ
ยังไม่ได้กดติดตามให้น้องฟินด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กด กระดิ่ง
กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะโอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไม่มีพิธีรับถ้วยนะ มันอยู่ที่จิตวิทยา